สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องราดหน้านายพอ Channel นะครับ จะมา สอน เทคนิคนิดๆน้อยๆนะครับผมสำหรับการหุงข้าวมันไก่นะครับ หุงยังไงให้สุกแล้วก็ไม่ติดก้นหม้อนะครับเพื่อนๆ อ่ะมาชมกันเลยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกเราก็ คนครับเพื่อนๆ เอาไม้คนคนคนไม่ให้ข้าวติดหม้อ พอคนได้น้ำมันแห้งได้ระดับหนึ่งแล้วก็ชิมนะครับเพื่อนๆ พอชิมว่ามันสุกแล้วข้าวมันได้ที่แล้วอาจจะสุกไม่มากแต่มันก็ไม่แข็งนะเพื่อนๆ เราก็คนนิดนึงแล้วก็เตรียมเอาฝามาปิดได้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะก่อนอื่นเราเคลียร์ข้าว ปากหม้อก่อนนะเพื่อนๆ ค่อยเอาฝาลงปิดนะครับ พอเราเอาฝาลงปิดก็รอประมาณให้ข้าวมันดีดนะครับเพื่อนๆ พอข้าวมันดีดเราก็มาเปิดฝาอีกทีหนึ่งแล้วก็มากลับข้าวนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูตามคลิปได้เลยนะครับ พ่อค้าขอชิมก่อนนะครับ ข้าวก็ยังสุกสุกยังไม่ไม่หมดนะครับเพื่อนๆ เราต้องกลับข้าวก่อนนะครับ การกลับข้าวต้องทำเบาๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวข้าวมันจะลดหล่นออกจากหม้อนะครับเพื่อนๆ การกลับข้าวนี่ก็กลับไปทีละด้านนะครับเพื่อนๆ ทำช้าๆเบาๆนะครับ แล้วก็เราต้องกลับให้มันทั่วทั้งหม้อเลยนะครับเพื่อนๆ การทำแบบนี้มันจะทำให้ข้าวไม่ติดก้นหม้อนะครับเพื่อนๆ ถึงติดก็ติดน้อยนะครับเพื่อนๆ แล้วข้าวก็จะสุก ทั่ว ทุกเม็ดนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับเพื่อนๆ พอ กลับข้าวทั่วหม้อแล้วนะครับเพื่อนๆ คราวนี้เราก็มาเกลี่ยข้าวให้ให้เสมอกับปากหม้อนะครับเพื่อนๆ พอข้าวเสมอกับปากหม้อแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เตรียมเอาฝาหม้อมาปิดนะครับเพื่อนๆ พอปิดฝาหม้อก็ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับเพื่อนๆ ง่ายๆเองครับเพื่อนๆ เพื่อนๆทำได้อยู่แล้ว
เทคนิคการหุงข้าวก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเยอะครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อนครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องราดหน้านายพอได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ